นะคะ เดี๋ยวครูจะแชร์หน้าจอที่เป็น PowerPoint ให้สักครู่นะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของคุณค่าของนาฏศิลป์ค่ะ เราจะมาดูกันว่านาฏศิลป์มีคุณค่าต่อคนไทยอย่างไร สักครู่นะคะ ขยายหน้าจอแป๊บนึง
ครูยังไม่พูดเลย
อ่ะ โอเค คุณค่าของนาฏศิลป์นะคะ นาฏศิลป์เนี่ยมีคุณค่าอย่างแรกเลยก็คือใช้ในการสื่อสาร นะคะ ใช้ในการสื่อสารนะคะ นาฏศิลป์ใช้ในการสื่อสารอย่างไร เอ่อ นาฏศิลป์พัฒนารูปลักษณ์นะคะ การจากการจากคำพูดจากวรรณศิลป์จากบทละครเนี่ยมาเป็นภาษาท่านะคะ โดยกำหนดกันในกลุ่มของคนที่ เอ่อเป็น เอ่อ คนแสดงนาฏศิลป์อย่างเงี้ยค่ะ รู้กันในกลุ่มคนแสดงนาฏศิลป์และผู้ชมนะคะ ว่าภาษาท่าแบบนี้หมายถึงอะไรเนี่ยค่ะ ที่เราเรียนภาษาท่ากันทำไมเราถึงต้องเรียน เพราะว่าในฐานะผู้ชมเราจะได้เกิดความเข้าใจ แล้วก็ดู เอ่อในส่วนของการแสดงได้อย่างเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นนาฏศิลป์มีคุณค่าอะไรคุณค่าในทางด้านของพิธีกรรมค่ะ เพราะว่าการฟ้อนรำเนี่ยรำเพื่อบูชา เพื่อบวงสรวง เพื่อแก้บนเพื่อเอ่อหรือว่าในกรณีของพิธีครอบครู เราก็มีการฟ้อนรำเพื่อบูชาครูนะคะ แบบนี้ก็มีนะคะ เช่นการรำถวายมือในพิธีไหว้ครูนาฏศิลป์นั่นเอง อันนี้คือใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆนะคะ คุณค่าด้านต่อไปค่ะ คือเพื่องานพิธีการต่างๆ เช่น ถ้ามีแขก เอ่อเราก็ต้องมีการต้อนรับแขกนะคะ ก็จะมีการเอ่อแขกบ้านแขกเมือง หรือว่าพิธีกรรมเอ่อพิธีหรือประเพณีต่างๆนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล หรือพิธีฉลองงานสำคัญอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการแสดงเพื่อให้คนในงานเนี่ยมีความเพลิดเพลินมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นนาฏศิลป์มีความ มีคุณค่าในด้านของความบันเทิง การสร้างสรรค์นะคะ เพราะว่านาฏศิลป์เนี่ยให้ความบันเทิงแก่ผู้ชมนะคะ ในงานรื่นเริงต่างๆนะคะ นอกจากนั้นแล้วนาฏศิลป์ยังเป็นเอ่อยังมีส่วนช่วยให้ ผู้แสดงเนี่ยมีร่างกายแข็งแรง มีบุคลิกภาพที่ดี เพราะว่ามันถือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเลยนะคะ ผู้แสดงที่ฝึกหัดการรำฝึกหัดนาฏศิลป์เนี่ยเปรียบเสมือนจะได้ออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลานะคะ เอ่อเพราะฉะนั้นพอเปรียบเสมือนการออกกำลังกาย ก็จะทำให้ผู้แสดงมีความกระฉับกระเฉงไม่เครียดนะคะ แล้วก็ส่งเสริมบุคลิกภาพด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ คุณค่าของนาฏศิลป์ก็คือเพื่ออนุรักษ์เผยแพร่นะคะ ให้นาฏศิลป์เนี่ยคงอยู่กับประเทศไทยไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลานั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้ครูจะมี วิดีโอมาให้พวกเราดูกันด้วยสักครู่นะคะ ครูจะให้ดูในส่วนของ การแสดงโขน โขนเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ส่วนของนาฏศิลป์นะคะ แล้วก็ ในในการแสดงนาฏศิลป์อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นการรวมกันทั้ง เอ่อศิลปะหลายๆแขนงมารวมเข้าด้วยกันอ่ะเย็บชุดอย่างเงี้ยค่ะ ชุดการแสดงเนี่ยต้องมีการเย็บด้วยมือใช่ไหมคะ ไม่สามารถทำด้วยโรงงานหรือว่าเครื่องจักรได้นะคะ หัวโขนอีกนะคะ บทละคร บทโขนต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีในเรื่องของวรรณศิลป์ใช่ไหมคะ ฉากต่างๆนะคะ แสงสีเสียงนะคะ แล้วก็นาฏศิลป์เองก็คือ นาฏกรรมที่เราเอามาแสดงให้ผู้ชมดูเนี่ยแหละนะคะ มันถือเป็นการรวมศิลปะทุกๆแขนงเข้าด้วยกันนั่นเองนะคะอ่ะ อันนี้คือคุณค่าของนาฏศิลป์นะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ดูตอนนี้เป็นโขนพระราชทานนะคะ เอ่อชุดศึกอินทรชิตในตอนนาคบาศนะคะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ
ครูครับ
ว่าไงคะ
ทำไมทำไมไม่สามารถเย็บจากโรงงานได้อะครับ
อืมเครื่องจักรไม่สามารถทำได้เพราะมันมีความละเอียดนะคะ ในชุด ยืนเครื่องแต่ละชุดต้องปักด้วยมือเท่านั้น มันจะมีดิ้น มีดิ้นปักไปบนลายอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเครื่องจักรไม่สามารถทำแทนคนได้นะลูก ชุดโขนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเครื่องจักรทำไม่ได้ค่ะ โอเคไหมคะ
ครับ
อ่ะไปดูโขนกันนะ อ่านี่คือพระลักษณ์นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนี่คือวิรุณยมุขนะคะ ทศกัณฐ์ส่งให้มารบ รอไว้ รบขัดตาทัพไว้ขัดตาทัพหมายความว่า รบรอไว้นะคะ ในระหว่างที่อินทรชิตกำลังทุบศรนาคบาศอยู่นะคะ ให้วิรุณยมุขมารบขัดตาทัพไว้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นการตัดกำลังทัพของ พระลักษณ์ด้วยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าชุดเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นดิ้นนะคะ เพราะฉะนั้น การทำชุด โขนหนึ่งชุดเนี่ยต้องปักนะคะ การแต่งกายให้ผู้แสดงก็ต้องเย็บชุด นะคะ เพราะฉะนั้นกว่าจะให้ผู้แสดงได้ใส่รำได้เนี่ยยากมากนะคะ ลักษณะของชุดโขนคือยึดตามสีของหัวโขน หัวโขนสีอะไร ผู้แสดงต้องใส่ชุดสีนั้นนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างยักษ์กับลิงใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นท่าทางในการสู้นะคะ ในแต่ละท่านะคะ กว่าผู้แสดงจะออกมาทำการแสดงได้แบบนี้นะคะ ต้องมีการฝึกฝนฝึกซ้อมนะคะ กันนานเลยนะคะ กว่าจะออกมาแสดงได้ ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะลูกกว่าจะได้ออกมาแสดงแบบนี้นะคะ ความพร้อมเพรียงความสวยงามของท่ารำนะคะ และอีกอย่างการรำโดยใส่หัวโขนนะคะ เราเอ่อผู้แสดงจะมองเห็นแค่รูจากตารูเล็กๆรูตรงเอ่อตาของหัวโขนนะคะรูเล็กๆแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นต้องมีการฝึกซ้อมจนแม่นยำแล้วนะคะ เพราะว่าผู้แสดงจะแทบมองไม่เห็นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีการฝึกซ้อมจนเคยชินนะคะ จนแม่นยำแล้วนะคะ เดี๋ยวครูขอค้างไว้ที่เท่านี้นะคะ เดี๋ยวครูจะขอส่งเป็นลิงก์ให้ดูใน ให้เด็กๆไปดูต่อนะคะ เด็กๆที่สนใจไปดูต่อได้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของคุณค่าของนาฏศิลป์นะคะ เด็กๆมีข้อสงสัยไหมคะสำหรับเรื่องที่เรียนไปวันนี้
ไม่มีครับ
มี
ไม่มี
ค่ะ
ไม่มีไม่มีค่ะ
อ่าถ้าไม่มีข้อสงสัยแล้วนะคะ ครูฝากให้เด็กๆไปดูเอ่อวิดีโอจากลิงก์ที่ครูส่งให้ต่อนะคะ งั้นสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะสวัส
ขอบคุณนะคะที่ตั้งใจเรียน
ค่ะ
สวัส